20 ตัวละครสาวยันเดเระที่ได้รับการโหวตมากที่สุด สาวยันเดเระเป็นตัวละครที่ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ได้ความรักดังที่ตัวเองหวัง และพร้อมจะใช้ความรุนแรงหรืออาวุธเพื่อให้ความปรารถนาของตนเป็นจริง
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
นั่นเลยทำให้วันนี้เราเลยจะพาทุกคนมาดูกันว่าจะมีตัวละครคนไหนบ้างที่ได้รับการโหวตมากที่สุด จากการจัดอันดับของเว็บไซต์ ranking.net ที่มีผู้เข้าร่วมลงคะแนนกว่า 4,342 โหวต จะมีคนที่คุณชอบหรือไม่ อย่ารอช้ากดไลค์กดแชร์แล้วไปชมพร้อมๆกันเลย อันดับ 20 ชิโนะซาสกิจากเรื่องอาเลียกระสุนแดงเดือด 58.7 คะแนน อันดับ 19 ชิรายุกิโฮโทกิจากเรื่องอาเลียกระสุนแดงเดือด 59.7 คะแนน อันดับ 18 อามาเนะมิสะจากเรื่อง Death Note 60.4 คะแนน อันดับ 17 มาดากะซาโจจาก Fate Prototype 60.7 คะแนน อันดับ 16 ฟุโยไคเดะจากเรื่อง Shuffle Memory 61 คะแนน อันดับ 15 โซโนสกิมิองจากเรื่องแววเสียงเลไล 62.2 คะแนน อันดับ 14 ฮิยามะอากาเนะจากเรื่อง Love Tyrant 63.6 คะแนน อันดับ 13 คิริชิมะโชโกะจากเรื่องโรงเรียนป่วนก๊วนคนบอง 64.6 คะแนน อันดับ 12 แอนนานิชิกิโนมิยะจากเรื่องชิโมเนตะ 64.7 คะแนน อันดับ 11 ริวงูเรนะจากเรื่องแววเสียงเลไล 70.2 คะแนน อันดับ 10 ซาคุมะมายุจากเรื่อง The Idol Master Cinderella Girl 71.1 คะแนน อันดับ 9 อารากากิอายาเสะจากเรื่องน้องสาวของผมไม่น่ารักขนาดนั้นหรอก 72.1 คะแนน อันดับ 8 คาสึระโคโตโนฮะจากเรื่อง School Days 72.9 คะแนน อันดับ 7 โซโนสกิชิองจากเรื่องแววเสียงเลไล 76.1 คะแนน อันดับ 6 นาเดโกะเซนโงคุจากเรื่องปกรณัมของเหล่าทูต 76.5 คะแนน อันดับ 5 มาโตซากุระจากเรื่อง Fate Stay Night 77.9 คะแนน อันดับ 4 ฮิมิโกะโทกะจากเรื่อง My Hero Academia 82 คะแนน อันดับ 3 โฮมุระอาเคมิจากเรื่องสาวน้อยเวทมนต์มาโดกะ 87.5 คะแนน อันดับ 2 ยูโนกาไซจากเรื่องบันทึกมรณะเกมล่าท้าอนาคต 88.9 คะแนน และอันดับ 1 คือมัตสึสกะซาโตะจากเรื่อง Happy Sugar Life 91.9 คะแนน